ดีแพ่ง ถ้าคดีแพ่งนะครับ มีอายุความนะครับ
คดีแพ่งก็ต้องไปเบิ้งแต่ละอันนะครับคดีแพ่งถ้าเป็น บัตรเครดิต บัตรเครดิตก็อายุความสองปี
อือฮึ
จะไป จะไปกู้เงินกับ พวก อีออน Easy Buy สถาบันการเงินต่างๆตามหลักแล้วนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยอายุความสองปี
ว้าว
ถ้าสถาบันการเงินไม่ยื่นฟ้องภายในสองปีอายุความขาด แต่อายุความของคดีแพ่งไม่ได้ตัดสิทธิ์ของเจ้าหนี้ เจ้าหนี้แม้อายุความขาดเจ้าหนี้ก็นำมาฟ้องได้ ถ้าคุณไม่ไปต่อสู้ในชั้นศาล เจ้าหนี้ถือว่าชนะคดีโดยการขาดนัดยื่นคำให้การ ให้ฝ่ายเจ้าหนี้สืบคดีไปฝ่ายเดียว แม้อายุความขาดเจ้าหนี้ก็นำมาฟ้องได้เห็นไหมคดีแพ่งเนี่ย ศาลไม่สามารถหยิบยกขึ้นเองได้นะครับ